วันนี้ จะมาพิสูจน์นะคะ พอดีว่าเข่าเนี่ย ด้านนะคะ แล้วจะลองดูนะว่าถ้าดื่มnaaraคอลลาเจนสัก3วัน ผิวเราจะเป็นยังไงนะคะ ลองพิสูจน์ดู ตัดเลยนะคะ วันนี้วันที่ 18 เมษายนนะคะ ชงเลย ชงเลยนะคะ ตอนนี้ท้องว่างแล้วค่ะ กินข้าวกินอะไรเสร็จแล้ว นะคะ จริงๆทานตอนกลางวันก็ได้นะ แต่พอดีว่าสะดวกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ก็ชงนะคะ ชง ชง โชคดีจัง ในnaaraเนี่ยมีวิตามินซีด้วยนะคะ และวิตามิน B ด้วย B กับ C นะคะ ก็ทำให้ทานแล้ว ได้วิตามินด้วยนะคะ สีสวยไหมคะ เป็นคอลลาเจนด้วยนะ มีซิงค์ด้วย โอ้ยทานแล้วผิว ผม เล็บ สวยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่วันนี้อยากมาพิสูจน์เข่า นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ดูหัวเข่านะคะ
ดื่มเลยนะคะ
อาจจะเป็นแบบว่ารอย
รสส้ม
แห้ง นะคะ แล้วก็ก้าน
เหมือนส้มเช้ง
เดี๋ยวจะลองทาน
แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ
naara คอลลาเจนดูนะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
เป็นรสส้มเลย
วันนี้วันที่
เปรี้ยวนิดๆ
18 เมษายน
มีวิตามินซี ทานแล้วสบายใจนะคะ ก็จะช่วยเรื่องภูมิ ต้านทานได้ด้วย มาพิสูจน์กัน 3 วันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ